ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ SooP และวิตามินข่าวครับเรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเด็กหายเพราะถูกลักพาตัวจากคนแปลกหน้าแต่เราก็สามารถป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการถูกลักพาตัวได้แต่จะด้วยวิธีไหนวันนี้วิตามินข่าวมีคำแนะนำครับ การลักพาตัวก็คือมีคนแปลกหน้ามาพาตัวเราออกไปจากพ่อแม่ของเราครับ
เฮ้ย เออ ใครก็ไม่รู้จะพาเราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาจะรักเราเหมือนพ่อแม่ของเราเหรอครับ
ปัจจัยที่ทำให้เด็กหายจากการถูกลักพาตัวมีสามสาเหตุนะครับได้แก่ หนึ่ง ลักษณะของเด็กที่จะถูกลักพาตัวครับ
ลักษณะของเด็กที่จะถูกลักพาตัวนะครับก็จะมีผิวพรรณดีหน้าตาน่ารัก เชื่อคนง่ายแล้วก็มีความโลภครับ
เพราะความอยากได้เด็กๆก็จะหลงเชื่อตามคนร้ายไปครับ สอง วิธีการที่คนร้ายใช้
หนึ่งใช้เงิน สองขนม สามของเล่น สี่ก็จะเป็นเกมครับ
คนร้ายที่จะมาลักพาตัวเด็กๆมักจะใช้ของสี่อย่างนี้มาหลอกล่อพวกเรานะครับซึ่งเป็นของที่เด็กๆชอบปัจจัยที่สามก็คือ สถานที่ครับ
หนึ่งก็บริเวณบ้านครับ สองก็จะเป็นโรงเรียน สามก็จะเป็นบริเวณที่มีผู้คนชุกชุม ส่วนสี่เนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานของคุณพ่อคุณแม่ครับ
สี่สถานที่เสี่ยงอันตรายนี้เป็นสถานที่ที่เด็กๆจะต้องพบเจอกับคนแปลกหน้ามากมายที่เราไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนแปลกหน้าที่อันตรายหรือเป็นคนร้ายที่คิดจะมาลักพาตัวพวกเราไปนะครับคนร้ายเองก็มักจะแฝงตัวปะปนเพื่อมาหลอกล่อเด็กๆครับ พี่ SooP มีสี่สถานการณ์มาให้น้องๆชมกันนะครับว่าถ้าน้องๆตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้แล้วจะมีวิธีป้องกันตัวเพื่อไม่ให้กลายเป็นเด็กหายเพราะถูกลักพาตัวได้อย่างไร
ขนมน่ากินจัง จะไปดีไหมนะ ไม่เป็นไรหรอก พี่เขาอาจจะทำมาให้เด็กๆลองชิมก็ได้ เฮ้ย ใครก็ไม่รู้อ่ะ มาล้อมเราทำไมนะ จะพาตัวเราไปไหนอ่ะ จะทำยังไงดี ทำยังไงดี จะวิ่งดีไหมอ่ะ หรือจะไม่วิ่งดี จะทำยังไงดี
คุณพ่อครับคือว่าผมมีเรื่องจะเล่าแต่ว่า เออเออ อืม
สี่คำง่ายๆที่จะป้องกันตัวเราจากการถูกลักพาตัวก็คือคำว่าไม่ โกย โวย เล่า
อ๋อไม่เอาครับขอบคุณครับพอดีคุณแม่ผมรออยู่ตรงนั้นนะครับผมต้องรีบกลับบ้านแล้วครับ หืม แต่ละคน ดูไม่น่าไว้ใจเลยสักคนไม่ต้องคิดมากเลยโกยดีกว่า
มาจับทำไมเนี่ยรู้จักก็ไม่รู้จัก อย่างนี้ต้องโวยพ่อช่วยด้วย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 อืม อืม คือว่าคุณพ่อครับวันนี้ครับเมื่อตอนเช้าอ่ะมีคนแปลกหน้าคนหนึ่งอ่ะจะเอาขนมมาให้ผมผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถไปแล้วก็เข้าโรงเรียนไปเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมจะเล่าให้ฟังครับ
น้องๆครับเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนแปลกหน้าคนไหนที่เป็นคนดีหรือคนไม่ดีครับดังนั้นเราต้องระวังตัวเองไม่เชื่อใจใครง่ายๆที่สำคัญอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเมื่อต้องออกไปนอกสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ เด็กหายไม่ได้มีสาเหตุมาจากแค่การถูกลักพาตัวเท่านั้นนะครับบางครั้งการพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นเด็กหายได้เช่นกันครับแล้วเราจะพลัดหลงได้อย่างไรป้องกันตัวได้ด้วยวิธีไหนตอนต่อไปวิตามินข่าวมีคำตอบครับท่านผู้ชมสามารถติชมรายการและชมรายการย้อนหลังพร้อมทั้งร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆของวิตามินข่าวได้ผ่านทาง Facebook ของเรานะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อยืดวิตามินข่าวทุกสัปดาห์เลยครับ สวัสดีครับ
เติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม เติมวิตามินข่าว